โอ้ถือเลยพี่น้อง ลูกมัน <laughs> โอ้ลูกมันนี่นะหนูพุกกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนวันนี้ก็มาพบกับข้อยคือเก่าบ่าวพมมาบ้านนาวันนี้ข้อยก็ว่าสิไปหาเซอร์กับและก็เซอร์แฮวอันดักหนูนะนี่เคิงแฮวก็ข้อยก็เฮ็ดมาแล้วนะนี่อันนี้คือแฮวใช้ยางตีรถนะเฮ็ดเอานี่วิธีเซอร์มันก็ไปเบิ่งว่ามันเซอร์แบบเลิกกลางแบบเลิกไปเบิ่งคำเดียว มีแฮวนี่ก็สี่ด่างนะแล้วก็กราบอีห้าด่างเพราะว่าค่อยไปหาเลาะเงินนี้เห็นห้อยหนูพุกออกมาหากัดเขากัดเป็นต้นเขาหลายขนาดเลยนี่ก็ไปรับชมน้ำเดียวตอนนี้ค่อยก็ได้มาฮอดแล้วนะโซนเป็นต้นที่ค่อยเห็นหนูพุกคดนั่นนะโซนนี้แหละกะเฮาไปเบิ่งน้ำเดียวเพราะว่าทางมันใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสงสัยสิตัวใหญ่กลับไปลุ้นน้ำเดียวนะตอนนี้ค่อยก็ได้เฮามานะโซนนะเพราะว่าหนูมันหลายนะมองนี้นะมีทางหนูพุกแล้วก็หนูท้องขาวก็มีหนูขี้กระเดินก็มีมันหาคดกินเป็นต้นเขานะเขาก็บอกเฮอมาเซอร์อยู่เจ้าของโซนนี่แต่ว่าค่อยมีมีเวลานี่มาหอนเลยนี่นะทางมันนะป๊อตัวเลยนี่ทำบักใหญ่เลยนะพี่น้องเลยโอ้แล้วก็นะหูมันอยู่มงโกวายนะหูมันนะอยู่มงโกวายแหละหูมันอันนี้นะคือทางมันนะเป็นทางบักใหญ่เลยนะเก่งขนาดเลยเบิ่งมันคือนี่สีเทวตลอดนะทางมันเนี่ยวันนี้ค่อยก็หาเซอร์นะค่อยจะเซอร์แฮวนี่ก่อนสิเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนะวิธีเซอร์แฮวนี่ค่อยหากระเฮ็ดมามื้อนี้เฮ็ดใหม่ๆเลยนะนี่นะกะไปเบิ่งเนาะวิธีกลางวิธีเซอร์มันเป็นนั่นเลยนี่ดึงแล้วก็มาเกาะซินี่นี่มันก็เป็นแบบนี้เราก็ดึงโมงไป นี่ วันนี้เราก็ นั้นโมงมันเลย นะกลางแล้วนะมันนี่ก็ไปเซฟเซอร์ โอเคแล้ว นี่นะ เซอร์บนทางมันนี่เลย มองมันกะ อยู่มองนี่เพราะว่ามันมืดแน่หน่อยนึง เซอร์ตันทางมันไว้ ก็กาเซอร์แล้วแล้วนะหลังหนึ่ง หลังต่อไปแบบนี้ เซอร์แล้วละหลังหนึ่งเนาะ ก็ เซอร์นี่แล้วแล้วก็พอดีไปหาเลาะเซอร์กลับเลยเซอร์กลับก็เซอร์ตามกกเป็นต้นนี่แหละเพราะว่าหนูมันมาควัดกินเป็นต้นนะ กะไป หับส้มน้ำเดียว หลังที่สองก็มาเจอกับตัวทางมันนี่เลย เพราะว่า ทางมันใหญ่ดี ตัวทางนี่ เลิกแหละ ความใหญ่มันนี่ นี่นะ มองมาเนี่ย เฮาก็ มีเฮ็ดเหยื่อไปเลยนะมองมันก็เฮ็ดพอดีโหมัน นี่ก็เสพซะนี่เลย เฮ็ดนี่ก็เบามือเบาตีนแน่ เพราะว่าอย่ามันลั่นนะ โอเค ได้ละ ดังที่สองก็แล้ว นี่นะ ดังที่สองก็ เฮ็ดเจอพอดีก็โต อืมมันนี่เลยนะนะ ทางมันนี่เลย แล้วบัดนี้ก็ ทางที่สามค่อยจะเจอนี่ เพราะว่าทางมันความไปฟ้านะ ตั้งบิดไว้เซอร์แคมโฮนะ ตั้งบิด <laughs> ไว้เซอร์ฮะละ ไว้เซอร์แคมโฮฮันแต่ว่า เป็นใหม่นะนี่เห็นหูมันเห็นทางใหม่ๆมัน มันกำลังเฮ็ดใหม่ๆแล้วเลย เซมซะนี่เลย ก็ เซอร์แล้วแล้วนะเซอร์ แหวหรือว่าอันดักหนูแบบอัน ใช้ ยางตีรถนะ ใช้ใส่รถพอแล้วก็ วันนี้ก็ไปหาเซอร์กลับบัดนี้ เหาะไปเซอร์อยู่แต่ โซนเนาะนี่นะนี่ ทางเนาะนี่ก็เป็นโซน มันต้นคือเดียวเพราะว่าเห็นหนูมันกัดลายขนาดเลยนะ แต่ ไปเบิ่งลองเบิ่งก่อน มันกัดกิน สองเงาก็เห็น นี่นะ เพราะหนูควัดกินนี่ อ่าต่อขนาดเลย ทางนั้นก็มีนะทางนั้นก็ มันหากำลังกัดกินคืนนี้นะพี่น้องเลย มันนี่ค่อยคือซิเซอร์แถวนี้แหละเซอร์แถว กงเป็นต้นมันหาควัดกินนี่ เซอร์ก่อนนะนี่ เอาเป็นต้นนะเซอร์ เสร็จแล้วล่ะ มันนี่กะ นำเป็นต้น พูดเสื้อเขามันกึ่น แล้วบัดนี้ มาต่อ ด่างที่สองละ แล้ว นำพูดเสื้อคือกล้อง มานี่เพาะกัดมันใหม่ๆเลยนี่ ป๊าตัวสงสัยหนูตัวใหญ่นะ ทางมันนี่เก่งขนาดเลยพี่น้องเลย ถ้าลุ้นเบิ่งมือเช้า นี่ล้างนี่ มันกัดเพาะใหม่ๆอยู่นี่ มันกินเป็นต้นนี่ ป๊าตะ นี่นะ พอมันควัดกินนะ ว้าตะ มันควัดกินเป็นต้นนี่นะพี่น้องเลย มันควัดมาไปทางไหนหมดเลยนะ นี่ ตัวนี้ก็ ป๊าตะมันกินลาขนาดพี่น้องเลย นี่ ตัวนี้พร้อมนี่ ตัวนี้ก็ป๊าตะไม่ธรรมดา นี่ตัวนี้ก็ กำลังคืนนี้เลยตัวนี้นะ ป๊าตะ นี่ มันควัดขึ้นมากินทางเทิงไป เสือมุงนี้แหละ แล้วมัน หลังที่สี่ แล้ว แล้วบัดนี้ วันนี้กะเจอแล้วนะ นี่กะก้อยกะเมื่ออะไรบัดนี้ เมื่อเช้ามาลุ้นน้ำเดียวเด้อพี่น้อง สบายดีย่ำเช้านะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก้อยกะกำลังเดินทางไปยามแฮวอยู่นะ ยามกลับพร้อม ไปลุ้นฮับส้มน้ำเดียวว่ามันจะถึกหรือบ่ กลับกำแหวเซอร์ตั้งแต่ว่านเนี่ยนะ แล้วก็ค่อยเห็นแหวป้าไอ้พร้อม ไปลุ้นน้ำเดียวพี่น้อง เช้านี้ก็หนาวแห้งนะพี่น้องเอ้ย ควันเต็มไปหมด หรือว่าหมอก มัน หนาวนะน้ำหมอกก็ตกแห้งรีเมื่อคืนนี้บ้าตัวอากาศก็เย็นแน่ <coughs> พอกะน้องเซอร์แขนยาวมาแล้ว นี่ก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย คอยกลับไปยามล้างที่คอยเซอร์คืนนี้ก่อนเพราะว่า ค่อยเห็นหนูพุก หาอ้อมากินข้าวเขานะเมื่อคืนนี้ ค่อยก็เลยเมื่อเฮ็ดกับดักใหม่แล้วก็ ไปเซอร์อยู่ บอน หนูพุกกินข้าวให้ก็ไปลุ้นน้ำเดียว ว่ามันสิถึกหรือบ่กะ คือเมื่อคืนนี้เลยมันเอามากิน นี่นะ ว้าตัวพี่น้องเอ้ย นี่ หากินเมื่อคืนนี้เลยนี่ ข้าวเขากองกระพูนอยู่เลยนะ ป้าเถอะ สงสัย มันบ่ไปเสือกับดักคอยเลยเบิ่งนี่นะ คือมัน มีถือนะพี่น้องพี่น้องเอ้ยมันมีมันมีมาเลย นี่ วันนี้ก็ไปลุ้นอยู่โซนเม่นบัดนี้เพราะว่าโซนเม่นมันเที่ยวดี ตอนนี้ค่อยกลับมาฮอดแล้วนะโซนเม่นต้นพะนะนี่ คืออยู่นี่แหละโซนเม่นต้นก็ เอาไปลุ้นไปส้มน้ำเดียว โซนเม่นต้นนี่ โอ้ ถือเลยพี่น้อง ลูกมัน <laughs> โอ้ ลูกมันนี่นะหนูพุก นึกว่าบ่ถือซะแล้ว <laughs> มาเลยมาหลังแรกอยู่สวนเป็นต้น ไปลุ้นหลังที่สองน้ำเดียว นี่พ่อแม่พี่น้อง มาหลังที่สองมันก้นไปน้ำ สงสัยสิตัวใหญ่เลยเนี่ย ถ้ามันพาไปทางเลิกก็ค่อยกับพี่หูนะ กะหาเลาะเบิ่งแถวนี้ คือตัวนี้กะ ตัวนี้นะ ลูดตัวนี้ โอ้ หลังที่สองก้นไปน้ำพี่น้องเลย หาเบิ่งก่อน หาแถวแคมโหนี่กะ มีเห็นนะ คอยเบิ่งนี้ตัวใหญ่แท้เลย เพราะว่ามันตัวน้อยมันมีเอาไปคือตัวนั้นนะ มันยังเอาไปไม่ได้ตัวนี้เราค่อยซักบักเลิกๆแน่ๆนึงก็ มันยังเอาไปได้อยู่ ค่อยเบิ่งนี้ ตัวใหญ่เลยนะพี่น้องเลย อันนี้ก็ไปลุ้นกลับนะยามแฮวอันนี้ก็ได้ตัวเดียวนึง ก็ไปลุ้นกลับบัดนี้ ข้อยก็ออกมาแล้วนะแต่ยามแหวกับ ยามนะวันนี้ก็ไปยามแหวตัวที่คอยเฮ็ดไว้วานนี้ก่อน ยามอันนี้ก็ได้หนูตัวเดียวนี่นะ ลูกมันสิซ้ำ กลับไปลุ้นแหวบัดนี้ อ่ะบิทึพี่น้องเลย <laughs> อันนี้ก็เมื่อและคลิปนี้ค่อยก็มายามแหวกับ ยามกลับนะ ก็ได้หนูตัวนึงลูกหนูพุกนะ อันนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบใจคลิปหน้าพบกันใหม่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ข้อยในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไป